คันคัน คัน อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่า
อยากเล่า
ร้องไห้คนเดียว
มื้อนี้ได้เมนูครับ คู่นี้นี่คุ้มครับทั้งเป็นเพื่อนเจ้าสาวทั้งอันแม่ครัวใหญ่หัวหน้าใหญ่ โอ้คันหัวรถล้มแล้วงามมื้อนี้นี่ล้มมื้อละ3เที่ยแล้วนี่มื้อนี้หมด
ยายจ๋าบอกว่าอะไรชมอีกแล้วยายจ๋าว่า
<laughs> ขาดสร้างเยียวครับสร้างเยียวบ่ทันสอด เดี๋ยวเบิ่งเมนูเถ้าแก่ครับ อันเชฟใหญ่ครับ รอติดตามครับ เปิดไฟปะ
บอกเลยนะ
ยิงเป็นไรนะ
ไม่รู้ว่าคันเหรอคันปาก
คันตรงไหนนะ
คัน
ปากใช่ไหม
ก็ถามว่างานต่อไปนี่จะรับบ่ เดี๋ยวต่อไปงานเสี่ยเบียร์ครับ
งานไหน
งานแต่งครับ
โอ้ย
แต่งต่อเลยครับ
นี่เลย งานแต่ง
เองอ่ะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย
กุ๊กครับกุ๊กนี่กุ๊ก
เองก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
ปอ
เพื่อนเจ้าบ่าวพรุ่งนี้แหละ
ช้อนให้หน่อย
อืม
ฮะ โอ้ช้อน
นึกว่าช้อนหน้าเก่ง
โอ้สับเปลือนี่
แต่งเหมือนเดิม
เป็นทุกอย่างครับนี่ พันยัง
ร้านกล่อง
พันหอย เรียวหอยอะไรครับ
หอยลายครับ
หอยลาย
เจ้าหน่อยจะได้หอยดำครับ
เรื่องหอยหอยนี่ชอบเนาะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
หนีโอ๊ยกูยังก่อนเดี๋ยวไปไปไป
ไป
เอาพัดลมเฮ้ย ตั้งไว้มึงโดยเฉพาะเลยนี่
เอาช้อนมาให้หน่อย
ไม่พอดีผมมีเรื่องเล่าอ่ะ ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งผมอยากจะเล่าบอกเลยคือ
เอานี่เอาไปไว้มึงเอาไป
เดี๋ยวรอน้อง
ตอนกลับเดี๋ยวตอนกลับ ไปที่ไหนก่อน ลูกล่างมันแข็งมา
หอยลายผัดขี้เมา
เขาจะ
อืม ต่อไปงานบักเบียร์ต่อเลย โจมเต้นไปผุดเลย
รอมือมันต่อยครับมือพี่น้องเบิ่งมา
สื่อมากว่า
เราด้วยอุ้ยพวกเขมรบอกว่า
ประกาศตามเนี่ยมันต้องซีไหมเนาะ
เนาะ
มีสีสุกครับนี่
ว่าคุณจะผูกซีคนเนี่ยจะได้สีเงิน
เบิ่งครับเลย
ร้านว่าอันเอามาแต่งน้ำกันพร้อมกันเลยไปจุ่มกันทีเดียวเลย
ดูเสียดมครับร่ำรวยมาครับดูทองครับดูทอง มึงว่ะ
เอามันเลี้ยวไปเฮา
สุดยอดเลย
เอามันเลี้ยวไปแต่งให้มันเลี้ยวเลยไหนไหนก็ไหนไหนแหม อุ้ยบอกแต่งให้มันเลี้ยวเลย เบิ้ลไปเลย
น้ำตาลมามี
นี่
โอ้ยมานอนถ่ากินเขาไม่เบียร์แม่ได้ยังมากับเขามันบ่า
เอิญมันว่าพี่เอิญมันว่าพี่
เอิดมาหนีเบ้างน่ะ
เออยายเออมันมาคั่วเร็ว
เดี๋ยวมันก็มา
โทรสั่งมัน
มึงหามไล่สดมึงหามโคตรนะ
เออ ไหน
เดี๋ยวใส่บอกแม่มาเป็นลูกมือเราเจ้าเกอร์
มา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 
ชิมยังนี่
ใส่ไว้ครบเนี่ยนี่เอาแต่พวก
ชิมยังเกิด
ใช่
อืม
กุ๊กกับสับเปลือครับนี่ อันนี้ต้มยังมาแกงผักหวานมั้ง ชิมยัง
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้เบิ่งไว้เตรียมไว้
มาซิมอันนี้เขาเอิ้นว่าถ้าเป็นงานยังไงเขาจะไปหาซิมตัวจีนไปนะนี่แหละ
เขาเตรียมไว้นี่เดี๋ยวงานเขายิ่งใหญ่แน่นอนครับ
นี่ต้องใหญ่ครับ
รอแค่โควิดซ่าแค่นั้นแหละ ทั้งที่เนาะ
คนเก่า300,000คนนี้ก็ต้อง600,000
คูณสองเข้าไป รวบไปเลยเฮา
อื้อหือ
เอิ้นมาเลยนะมึง เอิ้นมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวไป
โอ้ยเราสอนแม่หอยไหมก็
เป็นทีมเจ้าสาว นี่ อันบ่เบิ่งเจ้าของเลยเนาะ
แซ่บครับแซ่บ
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้
เออเอาไปเปิดสักตัวว่ะหิง เอาไปเปิดว่ะพี่มีสองตัวตัว
ก็มาดิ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 
นั้นไปเอารถตู้มา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
มันเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนเจ้าบ่าวกูไหม
เดี๋ยวเฮ้ย โอ้ โอ้
พี่มาดูรุ่นน้อยกว่าผมอีก
อืมไหน บ้าเขาได้ออกกำลังกายทุกวัน
เฮ้ยมันลดแล้ว
เขา
ลดแล้ว
เขา featuring ทุกวันเองน่ะ
ไอ้เหงื่อแตก
เองน่ะห่างทุกวัน
เอาใช้เอาใช้เอา
เออ
พี่เกิดต้องใช้เราใช้ทุกคืน
อืม
ก็มาดิก็มาดิ
เอาหามาบอกนะมันจะ
เอาพี่เล่นอีกเฟสเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่เล่นอีกเฟสแล้ว
ไอ้ห่าแท็กผมอ่ะ
อืม
ผมอุตส่าห์ว่าผมหยุดแล้วอ่ะแท็กผมมาอีก โยมโทรหาดิ
ตัวนี้
มันตื่นแล้วมันเป่าของ
มันก็มีเกาอยู่บ่
เออ ที่นั่นเมา
เอาพูด ถึงเจ็บก็ทนได้ ทรมานเนาะพี่น้อง
มื้อเช้าตื่นมาระบมแม่ง
หือ
อันที่มันลง
ดากซ้ำบ่
บ่
มันเจ็บซื่อ
เขียวหมดเลยตรงเนี้ย อันที่ว่ามันขูดที่ว่ารถมันทับเลย
เบิดละค่าตัวเบิดแล้วค่าตัวค่าดองเบิดแล้ว ก็มันมีตำหนินี่คือสินค้ามีตำหนิครับซ้ำดากก็ซ้ำ
กระเซ้า
หัวเข่าก็ซ้ำครับ สัปเหร่อนี่ลดค่าดองด่วนเลยวูบวูบเลย
นี่มันจมเหรอ
ฮะ
นี่มันจมหมดเลยมันหัก
จมหมดเนาะ อันหมอแบตซื้อไปเล่นไฮโลอันละ800ครับ เปลี่ยนไฟหน้าให้มอเตอร์ไซค์30 บาท
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนครับ
เบิ่ง
มัน
ในกระลังแผลยัง
มันต้องให้เมียเจ็บก่อนเอ้ยทั้งไห้ทั้งฮ้องว่าซั่น <laughs> บ่แกเหลือใจนะแกบ่ได้เจ็บดอก
สัปเหร่อครับนี่
เหลือใจบักเกอร์ด่า
ผมได้รีวิวครั้งแรกเลยนะครับ
แล้วของคุณเมื่อไหร่ครับให้เปิดตัวนะครับ
ฮะ บ่มีดอก
อลังการ
บ่มีดอก
เอาแบบ finale เลยไหมเอาแบบ finale เลย
ไอเดี๋ยวสอบถามอยู่บ้านอยู่บ้านไหนครับนี่
มีลาดจ้าว่าซั่น
คนละคนละ
ฮะอยู่ศรีสะเกษบ่ครับ
หนูก็เป็นเพื่อนนะจ้าว่าซั่น
อยู่อำเภอหยังนี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองมาดิโอ้อยู่ใกล้ๆกันเลยวะ
เดี๋ยวมึงถามชื่อชื่อหยังมาให้ดมตอบแทน
ฮะ
เขาเป็นเพื่อนกัน
ชื่ออะไรนะ
วอเตอร์ดิ้งวอเตอร์ดิ้ง
อัน Facebook อันชื่อมดนี่เป็นจังไดดอกแบบแอดมาแล้วก็ลบแล้วก็แอดมาแล้วก็ลบจังไดดอกแม่มันเป็นจังไดเนาะนี่
บ่ได้ลบเด้อ
บ่
ของเจ้าลบบ่
บ่แม่นดอก
เฮาแอดแล้วเฮาก็แคปจอ
เอ๊ะ
เขาติดตามเนอะเขาเป็น FC เนอะน้ำมนต์เนอะ
ของเขาเนี่ยลบเฮาบ่แม่นของเฮา
บ่แม่นดอกรู้ไอ้บ่เคยลบดอกมั่วแล้ว
ไอ้บ่ได้ลบแต่ว่าผู้อื่นลบ
เฮาน่ะเป็น FC เนาะหมดเนาะเฮาเป็น FC เนาะเฮาติดตามตลอด
พี่กันยามใดเฮาก็ฮู้เด้
ผิดกันยามใดบ่มีดอกบ่เคยผิดกันเสีย
ส่งเขาส่งน้ำเฮาก็ฮู้เนาะนี่ครับเดี๋ยวรอเปิดตัวครับแบบ finale ครับ
เมียครับ
<laughs>
มึงก็
เอาเบิ่งเอาเด้อครับอันอาจารย์เฮาผู้ลางคนว่าได้เห็นนะครับ
นั่งไก่กันครับ
ว่าได้เห็นผู้สาวบ่ได้ครับนี่
สัมผัสครับสัมผัสหลังจากไปรีวิวมาน้องเขาเนาะครับ
อืม
ปีแล้วครับ
แม่น
ปีแล้วครับ
ยาก
ถือกล้อง ผมเทื่อแรกครับ
ครับยากแต่
ขาวเป็นทนายเลย
ยากแต่น้ำมนต์ครับมนต์นี่เลย
ไปหมดอันดินมาก
มันขึ้นก็ได้ยินข่าวว่าไปวัดถนนมาครับ
มันเนี่ยบ่เห็นหลุมอีหลี
บ่แม่นดอกก็เห็นในกล้องก็ยังแนมเห็นเนาะ
เอาเนี่ยเบรกรู้แต่เบรกมาทัน
มันเห็นตอนมันจะจ่อแล้วนะแม่
อ่ะเจอกันครับ
เดี๋ยว